ไปดูเรื่องของคนละครึ่ง plus กันบ้างนะคะ อีก1 plus ที่
อืม
รัฐบาลเพิ่มให้ในโครงการคนละครึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการ upskill แล้วก็ reskill นั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นโครงการในการพัฒนาความรู้ทักษะนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเรียนรู้ทักษะใหม่ด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ทางท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์โครงการพัฒนาความรู้ทักษะหรือว่า upskill นะคะ แล้วก็การเรียนรู้ทักษะใหม่หรือว่า reskill ค่ะสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus นะคะ พร้อมด้วยคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะคะ คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะคะ คุณสุภมาศอิสระภักดี และคุณศักดาวิเชียรศิลป์ค่ะ ที่เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทางคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะ ก็บอกว่าทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญในการยกระดับศักยภาพของผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus นะคะ ก็จัดโครงการสำหรับกลุ่มเป้าหมายไม่เกิน 400,000 ร้านค้าค่ะ โดยร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง plus นะคะ สามารถเลือกเข้าร่วมทักษะได้ตั้งแต่วันนี้เลยเริ่มวันแรกนะคะ
ครับ
19 พฤศจิกายน ถึง 19 ธันวาคมค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างก็ได้นะคะ มีตัวเลือกให้เลือก 3 ตัวเลือกด้วยกันนะคะ ตัวเลือกแรกก็คือการเข้าร่วมเป็นร้านค้าบนแพลตฟอร์มของผู้ให้บริการระบบขนส่งอาหารหรือว่า
อืม
Food Delivery Platform นะคะก็
<coughs> ครับ
มีหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันนะคะ2ก็คือเข้าร่วมแล้วก็ผ่านเกณฑ์การอบรมออนไลน์ของทางธนาคารออมสินนั่นเองค่ะ เขาก็จะมีการอบรมให้ ส่วน 3 นะคะก็คือการเข้าร่วมแล้วก็ผ่านเกณฑ์การอบรมออนไลน์ของทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะ โดยร้านค้าที่ผ่านหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขการพัฒนาทักษะจำนวนไม่เกิน 400,000 ร้านค้าแรกนะคะ เขาจะมีเงินอุดหนุนสำหรับภาครัฐนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์สนับสนุนจากภาครัฐ 20% ของยอดขายที่เกิดขึ้นจากโครงการคนละครึ่ง plus นะคะ ก็ถ้าใครขายได้เยอะก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะคะ เฉพาะในส่วนของภาครัฐนะคะ จะร่วมจ่ายเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ร้านค้าได้ดำเนินการพัฒนาทักษะสำเร็จจนถึง 19 ธันวาคมนะคะ ซึ่งสูงสุดเนี่ยก็ประมาณไม่เกิน 2,000 บาทต่อร้านค้าค่ะ โดยทางกระทรวงการคลังนะคะ จะมีการประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ 23 ธันวาคม ผ่านข้อความบนแอปพลิเคชันถุงเงินนะคะ แล้วก็
อืม
ข้อความสั้นๆ ก็จะมีการโอนสนับสนุนให้กับร้านค้าผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ที่ทางร้านเนี่ยผูกเอาไว้กับถุงเงิน แล้วก็จะได้รับเงินเนี่ยเป็นขวัญถุงก็คือวันคริสต์มาสเลย 25 ธันวาคมค่ะ
ครับ อืม ฮะได้อะไรบ้างได้เรื่องของการฝึกทักษะแล้วก็วิธีการขายอะไรต่างๆนะครับมีแต่ได้กับได้ได้เงินด้วยใช่ไหมเขาบอกเท่าไหร่2,000เหรอ
ค่ะใช่ ไม่เกิน 2,000 ใช่
โอ้ไม่เกิน2,000นะฮะคือ สิ่งหนึ่งที่ขาดไปในข่าวเนี่ยเดี๋ยวผมเพิ่งเปิดดูร้านค้าฟังแล้วสงสัยไหมฮะว่าสมัครยังไงเออ
ค่ะ ใช่
ดีทุกอย่างเลยเวลาประชาสัมพันธ์
ค่ะ
แล้วสมัครยังไงเข้าไปที่เว็บไซต์โครงการคนละครึ่ง
ใช่ยังไง
plus
ค่ะ
นะครับและเลือกเมนูโครงการพัฒนาทักษะร้านค้า แล้วเดี๋ยวจะมีรายละเอียดบอกท่านในตรงนั้นว่าท่านจะต้องทำอย่างไร นะฮะอีกครั้งหนึ่งฮะสมัครฮะเข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง plus นะครับ www.konlakrungplus.com เลือกเมนูโครงการพัฒนาทักษะร้านค้านะครับท่านก็ไปดูรายละเอียดนะฮะแล้วก็ทำตามที่เขาบอกนะฮะเดี๋ยวรอประกาศผลนะฮะคือเริ่มสมัครได้แต่วันนี้ไปจนถึง
ค่ะ อืม
19 ธันวาคมนะฮะรีบไปสมัครนะฮะอย่าไปรอวันสุดท้ายคนไทยชอบรอวันสุดท้ายไม่รู้เป็นอะไร
ค่ะ อืม <chuckles>
นะฮะก็ลองไปดูกันนะครับ
ค่ะ